หลายท่านบอกว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งแต่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านทำไมล่ะ หนึ่งปัญหาที่เจอบ่อยๆคือรายได้ไม่พอการผ่อนรถครับรายได้คุณจะต้องมากกว่าค่างวดสองเท่าครึ่งครับยกตัวอย่างว่าของคุณเงินเดือน สามหมื่น บาทนะครับแล้วคุณจะผ่อนรถยังไงครับคุณต้องดูก่อนว่าปัจจุบันคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่บ้างเช่นอ่ะสมมติว่าคุณต้องผ่อนบ้าน ห้าพัน บาทก็เหลือ สองหมื่นห้าพัน แล้วแล้วบัตรเครดิตคุณมีเท่าไหร่สมมติว่าวงเงินบัตรเครดิตคุณ สามหมื่น แล้วเกิดคุณมีใช้ต่อให้คุณใช้ร้อยเดียวเขาก็ถือว่าคุณใช้นะครับ วงเงินเนี่ยเขาจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน สามหมื่น บาทก็ สามพัน บาทเท่ากับว่าคุณมีภาระที่ต้องจ่ายเนี่ย สามพัน บาทเมื่อกี้เมื่อกี้เงินเดือนเท่าไหร่นะ สามหมื่น ใช่ไหมผ่อนบ้าน ห้าพัน ใช่ไหมเหลือ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมมีบัตรเครดิต สามพัน ใช่ไหมเหลือ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน เกิดมีผ่อนมือถืออีกเดือนละพันเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน คุณจะผ่อนรถเดือนเท่าไหร่ถึงจะรอดครับผ่อนรถได้นะ เจ็ดแปดพัน